สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่อง Apple Cider จะมาแชร์วิธีการทำแพนเค้กผักรวมนะคะ ส่วนประกอบของเราก็จะมี ผักสุคินี่ค่ะ 1หัวค่ะ แครอทเราใช้สองหัวนะคะ มันฝรั่ง 1หัว หอมใหญ่ 1หัวค่ะ แล้วก็ใช้ต้นหอม1มีเห็ด1นะคะ ใครจะใช้เห็ดฟางก็ได้ค่ะ พอดีวันนี้เราจะมีเห็ดแชมปิยอง เราก็จะใช้เห็ดแชมปิยอง1ค่ะ zucchini เราจะหั่นแบบนี้นะคะ แต่เราตัดครึ่งก่อน ตัดครึ่ง เสร็จแล้วก็หั่น แบบนี้ ทำเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ มันฝรั่งก็หั่นเหมือนกันค่ะ แครอทค่ะ หอมใหญ่เราใช้แค่ครึ่งหนึ่งค่ะ ต้นหอมนะคะ เห็ดค่ะ เห็ดนี่เราจะใช้ สำหรับโรยหน้านะคะ เราก็จะหั่นแบบนี้ค่ะ เป็นแผ่นๆนี้ค่ะ หั่นผักเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยค่ะ ผักเราจะไม่ใช้ทั้งหมดนะคะ ส่วนผักที่เหลือพวกนี้เราจะเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปค่ะ ใส่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะ ทีนี้เราจะตวงผักนะคะ เราใช้ถ้วยประมาณนี้นะคะ1ถ้วยก็เท่ากับ 250 มิลลิลิตรนะคะ เราจะตวงเพื่อว่า มันจะได้สัดส่วนกับแป้งค่ะ อันนี้คือ1ถ้วยนะคะ 1ถ้วย อันนี้เป็น ถ้วยที่2 2ถ้วยค่ะ เราได้ผัก2ถ้วย เราจะใช้แป้งข้าวโพด2ถ้วยเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเรามาตวงน้ำค่ะ น้ำ1ถ้วย เราใช้น้ำ1ถ้วยแล้วก็ครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วผสมเลยนะคะ ผสมแป้งกับผักแล้วก็น้ำให้เข้ากัน เติมเกลือ1ช้อนชาค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมันสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวรอให้ร้อนนิดนึงค่ะ รอให้กระทะร้อนนิดนึง ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ ใส่ผักของเราลงไปเลยค่ะ แผ่ออกให้บานๆเลยนะคะ เราจะใช้ไฟกลางๆนะคะ ส่วนเห็ดของเราก็จะนำมา ประดับด้านบนอย่างนี้ค่ะ วางๆด้านบน ผักของเราเริ่มมีน้ำออกมาเล็กน้อยแล้วค่ะ ดูด้านล่างเริ่มแข็งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ พลิกกลับ เราจะพลิกดูอีกด้านหนึ่งค่ะ ว่าสุกแล้วหรือยังสุกสวยงามแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะ นำขึ้น น่าทานไหมคะ เราจะทานคู่กับซอสมะเขือเทศนะคะ หรือใครชอบทานกับซอสหวานก็ได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ